สร้างแดงนี่สิ
ตั้ง
ที่หัวว่าจะเป็น
มันก็เป็นปอดแล่น
โอ
ยามเขาปั้นเขาเนี่ยเขาจะเอาปูนเกลือ
้ อ๋อพิมพ์
มันเหนียวดี
อะไร อันที่สุดก็คือ
ง่ายนะพอดี
แล้ว
ไม่ที่กัน
ส่วนผสมผสมไปเรื่อยๆ ผสมเทียละน้อยบ่
เขาใส่ใส่หนึ่งปูนตวงอะไรมันเหนียวก็เหนียวก็
อืม
มัน สีเหนียวเจ็บๆ
อัตราส่วนสองต้น
ใส่ลวดจักเส้นตัวนี้ครับเส้นเดียวนี่
ซ้ำปูนเข้มละใส่ตัวเกาะซื่อ
เส้นเดียวก็ได้ เดี๋ยวใส่กลางหรือสิใส่สองเส้นก็ได้ เนี่ย ว่าเขาใส่ไหมจังสี่ก็ได้เห็นที่สองตัวไฟเขาเอาเส้นเดียวก็ได้
อืม
แล้วมันทำประกบกันอันนั้นอันนี้เขาก็ นี่ได้ปูนเอานี่แจ้งเห็นเลยผิวเลย เอาเอาอันนี้ใส่ เอาปูนใส่
ใส่แต่หนึ่งกันนี้ก็ได้
ปูนใส่แล้วก็ เขย่าเขย่าเขย่าให้มันลงใส่
มันสองตัวเด้ ตัวนั้น
ให้มันลงเขาอันเขาร่องมันนะ คันเขาปูนเฮ็ดปูนเขียนหลายมันก็บ่มันก็สั่นยากมันก็
พอดียามอันนั้นเราเอา ผ้าอันนั้นเรามาปู เฮ็ด
ไปซื้อแผ่นนี้มา
ใส่ไม่อัดก็ได้ ให้เขาหันเดินปูนนี่ไงผมก็ตกใส่เดินปูนใส่
อืม
โอ้
บัดนี้เราก็ เอาไม้อัดเนาะ
ครับไม่อัดนี่ก็ได้ ว่ามันถึงกล้ามอันนี้เนี่ยเขาก็เอาออกได้ ไม่อัดเขาเตรียมเขาอันนี้เขาเอาออก
เราบ้าน ที่จริงพี่มันอาจจะมีหลายกว่านี้เนาะ
ครับ แต่ว่านี่ก็ได้หลายมื้อนึงมันก็ได้หลายอยู่ แต่คันเฮ็ดพิมพ์อีกมันก็คันเฮ็ดพิมพ์หลายมันก็ดีอยู่นะ
เพราะว่าถ้ายาม ว่างก็ พอได้หลายคนเฮ็ดได้จั่งซี้นะ
ครับ
มีอีกจักชุดก็สิดี
อีกจักสองพิมพ์บ่
เนาะ ก็ดีอยู่ <laughs>
เดี๋ยวผมกลับไปผมก็สิไปเฮ็ดเศียร มาไว้ให้นำให้เบิ่งนำจักเศียรนะครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวคันมีเวลาผมก็สิเฮ็ดพิมพ์เฮ็ดมาให้อีกคันมันคนหลายบ่พอกันจั่งซี้นะ
จ้ะ
เอาปูนสดใส่ มันแห้งหลายมันต้นออกก่อนเราเฮ็ดพอสีเป็นกำกามเพราะมันออกดีนะ
อืม
มันแห้งหลายมัน สิเต้นออกก่อนพิมพ์มันเอาไป มันสิไหลออกก่อนเราต้อง ออกให้สีกำกามสีอันนี้
แต่ว่ามันก็จะเปลืองปูนจักหน่อยได้เนาะ
ถ้าเฮ็ดใส่เทิงไว้อัดก็ดีนะเราขูดออกมันก็หมู่นี้ไปผสมต่อได้
อาศัยปูนหลาย
ครับซุมนี้เราบ่ต้องเอานี่เด้เราหาผ้ารองดีๆ
หลายกว่าเท่าโต
ครับ
เออ
อันนี้เราขวดใส่
ไปผสมต่อ
ปูนในคูเราเบิดเราก็เอาทรายมาเติมใส่กับอันนี้ มันก็จั่งสิ บ่เปลืองว่าซั่นเราบ่ต้องสมหลายก็ได้ปูนนั่นน่ะขวดใส่ถุงปูนนะ เราเราบ่ต้องสมเทื่อหลายนะครับเพราะว่าขี้ปูนนี่มันสิหลายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยเดะ
โอ้
คันเราสมหลายเทื่อหนึ่งแม่นบ่ล่ะเพื่อปูนอยู่ในนี้สิเบิด
ก็คือปูนอันนี้เราก็สามารถใส่อีกเออ
ขี้ปูนมันก็หลาย ครับใส่ได้อีก
อ๋อเออบ่เป็นหยังซั้นนะ คือว่าเรา
สูงโพดวะ
ที่มันแอ่น
ขวดขวดออกอีกขวด ให้มันเห็นเป็นเดือช่องลายนะ ขวดออกกันให้มันเป็นเป็นนั่นเห็นนี่โลดนะ อืมส่ำนี้มันก็พอดีอยู่ มันกล้ามพอดีมันก็สิ
ก็ ซ้ำกันแล้วกับ ออกอิฐแดง
อืม
ลองบ่หมด อืม มันอยากเหนียวอยู่ เอาให้มันนั่น กล้ามกว่านี้จักหน่อย
แสดงว่าปูนเหนียว
ถ้าถ้าอัน
มันมันเหนียว
ถ้าได้แตกจั่งซี้ เราสามารถใส่ได้อีกบ่
เอามาคนใหม่ก็ได้
คนใหม่บ่
คนไม่แล้วคัน้
โอ
เพื่อให้มัน
ปูนมันยังบ่ทันได้เสียยังบ่ทันได้ตาย
แต่เก่ามันสิออกเป็นแผงเลย อืม เหนียวอยู่ เดี๋ยวต่อไปต่อไปจะมีโอกาส อันนี้ดอก
วิธีการผสมน้ำมันโอเคแล้วแม่นบ่
ได้สู้จังหวะ
ไก่
ครับ
เออ
มันเดี๋ยวผสมไม่แล้วมันอ๋อบ่ต้องใส่น้ำมันเครื่องหลาย
ไอ้ปูนเฮาถือกับมันนี่มันบ่เป็นหยังบ่บัดนี้
มันเป็นหยัง
ที่เฮาไปผสม
แฮ่งดี
ไอ้ที่ที่บอกว่ามันแตกนี่แหม
เนี่ย
นั่นดิ
มันเฮาผสมหนาบ่มันติดบอกซื่อๆมันเออมัน
อ๋อ
ไว้มันติดบ่ยามมันก็ดี
บ่เป็นหยัง ปูนน่ะปูนน่ะกัดกัดเบิดทุกอย่างเลยปูน
บ่มะ
ยามมันแห้ง
บ่
ครับปูน
น้ำมันมันก็สิเหยออก
เออ
หมาย
ปูนมันสิกัดเบิดทุกอย่างเลย
หมายถึงว่าคันเฮาไปผสมเป็นหยังบ่
บ่บ่เป็นหยังครับ
อืม
แข็งคือเก่า
เก่งเก่งกว่าน้ำมันอีกตัวปูน <laughs> กัดเบิดล่ะ ปูน
อืมบ่ฮ้อนไส้ครับ
มันต้องในห้อนไส้ด้วยเนาะ
บ่ฮ้อนก็ได้
ฮ้อน
ฮ้อนก็ได้บ่ฮ้อน
ฮ้อนก็ได้บ่ฮ้อนก็ได้เพราะว่าปูนมันหลายกว่านะก็สิว่า
บ่ฮ้อนก็ได้ แต่ว่าฮ้อนก็ดีจังหนึ่ง
เก็ดน้ำเก็ดน้ำ
มันมันมันจะ
มันเนียน
มันเนียนกว่ากันก็อยากให้ฮ้อนนั่นล่ะ
ครับยามเราเฮ็ดทางเที่ยวมีก้อนไหม
ก้อนขี้หินเนาะ
ครับ
อืม
เวลาฮ้อนก็ดี อ๋อ เฮ็ดไปมันม่วนไปนั่นแหละ
สาดครับ
เอ้าอันนี้พิมพ์หนึ่งก่อน
บ่มี เกียงเกียงจะใช้เกียง
เขาใส่แล้วเขาก็เขย่าแน่นะลงร่องนะ
จกเลยบ่ครับ
ลุกก่อน ยัง ขังตัว
อืม ยามหนาวก็จังหาถุงมือใส่
ครับมือสมก็ได้
อืม
แต่ผมผมหมดหนีเกลือแล้วผมเคียง ผมนำเลยเดี๋ยว
ผูมันแตกเนี่ย
อืมเคาะแตกง่ายปานนั้น
คือ
โอ้สัวสิเฮ็ดได้มันยางอ้อม
โอ้ก็ธรรมดา
ของมันอยู่ว่าเป็นกิจจาลักษณะใจเย็นใจเย็น
บ่ทันได้เป็นไอ้นี้เออ
ซ่อมให้นี่ได้ไหม
ติดก็ติดนำกันนะจังแล้วไว้
อันนี้ถ้ามันเปียกอะใส่
อ่าตีตัวเปิดไฟนำรถเด้ผม
ปูน เออใส่ปูนใส่ให้มัน
สี่ทุ่มห้าทุ่มผมตื่น
แล้วก็เอาขวดออกมามันจึงสิบ่ติด
ผมว่ามันเจ้าสิบ่เว้าไปนี่
<laughs>
ตีไหม
อันนี้เปียกอยู่ใส่อีก
นี่ที่ของแม่ครูไปฮอดพุ่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ว้าถมบ่เบิดหลายบาทอยู่บ่ครับ
หลายอยู่
เบิดซ้ำซื้อที่พุ่นนะครับ
อันนี้ยังตั้มเอาอีกไหมอ่า
ใจเย็นใจเย็นบ่ทันได้เคาะดอก อืมฝ่าถ่วงนะ
อืมเดี๋ยวในขวดออกแล้วก็ไปอันนั้นนะ
เออ
เราเป็นสร้างอยู่แล้วเรารู้จัก
น้ำสร้างไก่เฮ้ย
เข้าใจไว้
แรกๆอาจจะไอ้นี่จักหน่อย
ครับ
ต่อไปก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วบัดนี้
คล่องครับ
เพราะว่าสร้างอยู่แล้วเนาะ
อยู่นี่มีแต่ช่างมันเถอะ
เลิกงามแล้ว
นี่ก็นี่ก็
ทางใดก็ได้แม่นบ่
ทางนี้ก็ได้ครับ
ลบเลย นี่ ออกมาล่ะ
รุ่นรุ่นรุ่น เอ
เอิ
ด้ บ่เหลือ
ย
ออกเบิดปะ
เลย
โอ้
เอ้ยสวยสวย
คือ
คือคือคือ
สวย
ออกเบิดแล้วออกเบิดแล้ว
งามเยี่ยมดี
ไปซั่นห้องครัวไว้ก่อนเอานี่ก่อนเฮา
ม่วนนี่ เอ็นนี่มันได้รุ่นได้อันนี้ม่วนดีนะ
สวยสวย
แนวปลาบ่ได้ตัวนี้
เฮ้ยบ่ได้แล้ว เฮ็ดมันชัดชัดน่ะ
อืม
มันจะรับบล็อกกันก็ได้หลายอยู่ ใช้บล็อกนี้แล้วถ้าบล็อกนี้กล้ามว่าเฮาก็มาเฮ็ดบล็อกนี้
อืม
ทาน้ำมันก่อนครับ
เฮ็ดบล็อกนี้แล้วก็
ทาน้ำมันก่อน
ยังเหลี่ยมๆอยู่ไหม
คือกล้ามพอดี
ใส่อีก
นั่นครับ
ใส่ใส่ทุกรอบ
ทาตลอดเลยทุกรอบมันสิบ่ติดนะ
เข้าใจบ่
หาทุกรอบ
ทาทุกรอบ เห็นว่าปูนกัดมือล่ะ
นี่สร้างตั้มเลยนี่มาขอมึงดูสร้างตั้ม
โอ้ยใจเย็น
เออ
เดี๋ยวให้
เย็นว่ามันน้ำลวกไก่เว้ย ว่าสร้างไก่เฮ็ดอีกแล้ว
นับโตใส่กันรวดนะ
อืม
ฝนสิตกเลย
สร้างคือเทียดอันบอกง่ายให้เบิ่งคือบ่เฮ็ดเทียดอันยากๆให้เบิ่งหน่อยนะมันสิออกบ่ได้
ออกง่ายอยู่
สิว่าฝ่าซะจนอันบอก ไอ้นี่แตกซะวะ
เอาเคาะลงเคาะโอ้ยปูนออก
ญี่ปุ่น
อืม
เปียกแค่ของจัง ออกบ่ล่ะ
อ้า
อ๋อมือนี่เนาะ
ว
โอ้
โอ้
ย
เมิดพอดีเด้
ย
บ่ออกนี่ นั่น
บ้านบ่อีหลีเจ้าท่านน้ำมันไป
โอ้ยทาแล้ว
ได้อยู่ครับแต่ว่า
ตายูนบ่เปียกเอ้ย
อืม
พูดพูด
มันเปียกโพด
งาน เหนียวอยู่
ปล่อยมันสักวันบ่อยู่กลาง
ครับ
อืม
แม่นบ่เนาะ
แห่งค่าบอกซะ
เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าอันนี้มันเฮ็ดยากเนี่ย
เหลือ
เออเนี่ยเก็ดเสียนนี่ล่ะ มันยากอะเนี่ยมันบ่คือจังไอ้ เก็ดปลา
มันต้องเอาเอาปูนอันนั้นใส่อีก
เอาปูนผงใส่อีกให้มัน
ครับ กัน
เออก็ยังว่ามันเปียกอยู่
ทำการ
บ่ฟังแม่ครูเลย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แม่ครูน่ะ
อย่าใจหายเด้อ
บ่ได้เป็นสร้างแต่ว่าเป็นลูกสร้างเด้
อย่าใจหายเด้อใจหายศูนย์เนี่ยเนี่ย
<laughs> บ่มีศูนย์
นี่เด้
ยังบ่ได้เต้นอยู่
อันนี้
โอ้ยมีอยู่ศูนย์สาม
เอามาด้วย
ยังบ่ได้
ศูนย์สามมีอยู่
ยังบ่ได้เต้นอยู่
เอาเอาเจ็ดนี่ก็ได้
เด้อลูกพี่คือบ่เต้นลูกพี่คือบ่เต้น
เออ
อืม
มันมันบังคับให้เต้นตัวบ่ขึ้น
สลับกันสลับกันมันก็สิได้ไว้นะ
เออ
อันจังซั่นมันได้ใบคิมใบหยังก็ คันเฮาตบใบคิมใส่ลวดพร้อมเฮาก็คู่กันกับลวดมันจังสิได้
อืม
เป็นสเต็ปไปเนี่ยมันสิคล่องสิเร็วนะเดี๋ยวอันหนึงใส่คิมอันหนึงบ่ใส่คิมเดี๋ยวหาคิม เออมันเจ็ดก็เฮ็ดเจ็ดนำกันมันยัง เอาสเต็ปนะแล้วก็เอาสองพิมพ์นี่ก็คู่กัน
เมื่อเปลี่ยนบ่เนาะปูนมาที่นี่
ตามท่าเฮาก็
ปูนเมื่อบ่เปลี่ยนคั่วไว้นั่นล่ะ
บ่รู้เปรียบ
ค่ะได้เฮ็ดเก็ดนี่ก็คือปูนนี่จะเบิดบ่เป็นนอกจากสิว่าเซาเฮ็ด
ครับปูนหนาเลยงานพุ่นน่ะ
อืม
ปูนเหลือ มันมีเห็นพิมพ์มัน คือจังพิมพ์ก็ตายจังซี่ปูนเหลือผมเทไว้เด้ยามแลง
อืม
มันปูนเฮาก็บ่ได้เสียเนาะ เฮาก็ได้ งานดีๆศิลปะเพิ่ม
โอ้
อืม
ทางกำใส่มีดเนาะ เอามีดปาดเพิ่นเนาะเพิ่นก็เก็บจ้ะ
เจะบ่ซับเอาไม้ไผ่มาลูบ
ใส่เกียงซั่นดอก
ต้องของหาผ้าปูดีๆมันยังอันนี้เนาะ ต้องฟังเราสิ เรื่องไว้อยู่นะ
กำลังพิถีพิถันอยู่
ก็เก็บนี่น่าสิเฮ็ดง่ายอยู่เก็บ
ง่ายคือกัน ง่าย
เก็บเป็นตาได้ไว อันนี้ก็สิได้แต่ละอันเนี่ยเนี่ย
เออมันก็ได้ใช้ลวด
อืม
แต่ระยะเวลาการตบปอกมันก็ส่ำกัน ว่ามันได้มันตัวนี้อยากบางกว่าอยู่เด้ ตัวนี้อยากเลิกอยากแห้งช้าแต่ว่า บ่ได้บ่ได้ เราเอาปูนใส่หลายเลยให้มันกล้ามเรากวาดออกเทื่อเดียวก็ได้
ปูนใส่อีก โอ้เดี๋ยวเมียดรีดอีก ยังเปียกอยู่
เดี๋ยวเคาะง่ายวะเนาะสิบ่แห้งค่าพิมพ์
เบิดมื้อละสร้างต่ำหั่นน่ะ อันเดียวน่ะ